สี่สิบหก จังหวัดรับฝน อุตุประกาศแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก สี่สิบ จังหวัดวันนี้ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเช้าของวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้
มืดฟ้ามัวดินไม่ยอมหยุดเลยครับน้ำก็แรง
เมื่อคืนนี้ จนถึงช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
ไม่มีไหวมีห้ามเลย
บริเวณพื้นที่ไหนมีฝนตกข้ามวันข้ามคืนกันบ้าง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกเลย หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังมีความแห้งแล้งอยู่ อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง
นี่เข้าเมือง
กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปล่าสุดนะครับในวันนี้เวลาประมาณ หก นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันอังคารที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คีรีวงศ์ครับผมจังหวัดนครศรีครับ
ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันอังคาร จนถึง หก นาฬิกาของวันพุธนะครับ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บริเวณพื้นที่สีเหลือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ระนอง พังงา และกระบี่ และนะครับในระยะนี้ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยทางตอนบน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ แปดถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและทะเลอ่าวไทย ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศลาวทางตอนบน และอ่าวตังเกี๋ยประเทศเวียดนาม โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองกระจาย และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยทางตอนบน จะเริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นนะครับ โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณทะเลอ่าวไทยทางตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยทางตอนบน ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และกำแพงเพชร จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคกลาง ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง อาจจะมีที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากจะเน้นที่ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ โดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สาม เมตรเลยนะครับ และตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า ด้วยกลุ่มฝนในวันนี้นะครับเวลาประมาณ แปดนาฬิกา จะเน้นบริเวณภาคใต้ทางตอนบน ภาคตะวันออก รวมถึงภาคอีสานทางตอนบนนะครับ ต่อไป เก้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ก็ยังจะมีกลุ่มฝนบริเวณเดิมนะครับ สิบสองนาฬิกากลุ่มฝนจะเริ่มเพิ่มเข้ามานะครับที่บริเวณภาคเหนือทางตอนบน ภาคอีสานทางตอนบน ภาคตะวันตก ภาคใต้ทางตอนบน รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ นอกนั้นนะครับมีลักษณะของการกระจายของกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ สิบสี่นาฬิกากลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวนะครับ ที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและด้านตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออก รวมถึงภาคตะวันตกและภาคใต้ทางตอนบน สิบเจ็ดนาฬิกากลุ่มฝนนะครับจะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันตก รวมถึงภาคใต้ตอนบนนะครับ ภาคตะวันออก และอีสานด้านตะวันออก ต่อไปนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะเริ่มมีกลุ่มฝนนะครับ เป็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักในบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ โดยจะเน้นบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ ภาคตะวันตก รวมถึงอีสานทางตอนบนนะครับ นอกนั้นมีลักษณะของการกระจายนะครับของกลุ่มฝน ต่อไปนะครับเที่ยงคืน คืนของวันที่ แปด ต่อคืนของวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยในวันนี้นะครับ กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคใต้ทางตอนบน ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก รวมถึงภาคอีสานนะครับ และบริเวณภาคเหนือ นอกนั้นนะครับมีลักษณะของฝนกระจายเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการคาดการณ์ฝนจากโมเดลพายุสายฟ้า อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม ในระยะเวลา สิบ วันนะครับ เก้าถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ในวันพรุ่งนี้ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจายนะครับ บริเวณภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงภาคอีสาน สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจาย บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจายนะครับ บริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนนะครับมีลักษณะของการกระจาย บริเวณภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ทางตอนล่าง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจายนะครับ บริเวณประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออก สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจายนะครับ บริเวณประเทศไทยตอนบน เหนืออีสานกลางตะวันออก สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนกระจายนะครับ บริเวณประเทศไทย เหนืออีสานกลางตะวันออก สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจาย บริเวณเหนืออีสานกลางนะครับ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจาย บริเวณภาคเหนืออีสานกลาง รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างนะครับ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจายบริเวณภาคเหนือ รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ